คิดไว้ ใช่เลย
ขอเชิญร่วมงาน ปิดทองประจำปี พุทธศักราช 2566 ณ วัดสุทธิสะอาด เริ่มงานตั้งแต่วันที่ 4 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 วันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 เวลา 7 นาฬิกาทำบุญตักบาตรข้าวสุกอาหารข้าวหวาน เวลา 9 นาฬิกาถวายภัตตาหารข้าวหวาน เวลา 10 นาฬิกาถวายพระป่าสามัคคี เปิดจองร้านค้าวันอาทิตย์ที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2566 เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป แล้วมาทำบุญกันเยอะๆ 1 ปี 1 ครั้ง ที่เราจะทำบุญใหญ่ เหนื่อยมาทั้งปี ไม่ต้องไปไกล มาที่นี่เลย วัดสุทธิสะอาด นิมิตใหม่ 31 แขวงสามวาตะวันออก มีพระครูธำรงวงศ์วิสุทธิ์หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า พระอาจารย์ป้อมเป็นเจ้าอาวาสใจดี ที่โดดเด่นใครเห็นก็ต้องศรัทธา ตะลึงในความสวยงาม คือพระพุทธรัตนมหามุนีศรีสามวา ประชานาถหลวงพ่อสามวา ภายในวัดยังประกอบด้วย หลวงพ่อวัดบ้านแหลม จังหวัดสมุทรสงคราม หลวงพ่อพุทธโสธร หลวงพ่อสด หลวงปู่ทวด หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน หลวงพ่อทองวัดเขาตะเขา พระพุทธรูปรอบวัดสวยงาม ด้านหลังยังมีทัศนียภาพ ฝูงปลามากมาย ให้อาหารปลา ดีนักสงบเงียบรับปีใหม่ และในวันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ก็มาถึง มีงานใหญ่สวดมนต์ข้ามปี เททองหล่อหลวงพ่อโชคดี กำหนดการดังนี้ 9 นาฬิกา พิธีบวชเนกขัมมจารินี นุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปด 22:39 น.พระสงฆ์และฆราวาส เจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ข้ามปี โดยมีพระครูธำรงวงศ์วิสุทธิ์ เจ้าอาวาสนำสวด พร้อมพระสงฆ์อีกหลายรูป 23:49 น.ประกอบพิธีเททอง โดยมี พระสงฆ์และฝ่ายฆราวาส ฝ่ายพระสงฆ์ประธานเททองโดย พระครูอาทรปทุมกิจวัดบัวแก้วสัทธาธรรม นางปกอธิษฐานจิตยิ่งใหญ่นักโดยพระอาจารย์ปุ่นศีลเตโช วัดใหม่กระทุ่มล้มกทม. พระครูประหลัดอำพันธ์อมรธรรมโม อาจารย์อ๋อวัดลำกระดานกทม.พระครูวิธานวรานุกูลเจ้าอาวาสวัดลำกระดาน เข้มขังนัก ทั้งขบวนแห่สิงโต ระยิบระยับ ผู้สวยงามยิ่งนักและงานนี้ยังได้โรงทาน มาร่วมงานบุญมากมาย อิ่มบุญอิ่มธรรมกันทั่วหน้า รับปีพุทธศักราชปีกระต่าย 2566 และวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2566 ก็มีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เฮงเฮง นึกถึงบุญไม่ต้องไปไกลใกล้ๆนิมิตใหม่ 31 แขวงสามวาตะวันออก จะร่วมบุญติดต่อ 086 380 5430 087 517 8756 หรือจะทำบุญผ่านบัญชี ธนาคารออมสิน ชื่อบัญชีวัดสุทธิสะอาดสร้างพระพุทธรูป เลขที่ 020 314 77 4454 แล้วมาทำบุญกันเยอะๆ
คิดไว้ ใช่เลย